แล้ว
บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อแม่ชีธารทิพย์บุญจำรูนค่ะ
ดังๆลูก
แม่ชีธาราทิพย์
บุญจำรูน
บุญจำรูนค่ะ
ชื่อเดิมประนอมบุญจำรูนค่ะ
ค่ะคุณแม่ ติดปัญหาเรื่องอะไรคะปวดไปทั้งตัว
ปวดซี่ขวาด้านนี้เลยค่ะ
ปวดทั้งตัว
ค่ะ
อ้าว
ปวดซี่ขวาทั้งตัวปวดซี่ขวา
พอรู้สาเหตุไหมที่ปวดเพราะอะไร
เคยรับขันค่ะ แล้วก็ตอนก่อนบวชได้เอาไป
ช้าๆใจเย็นๆรับขันมาหนึ่งขันใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งขัน เป็นขันปู่อะไรนะเขียนว่าปู่ผู้ชงใช่ไหม
ปู่ผู้ชงค่ะ แล้วก็กุมาร
รับขันหนึ่งขันมีกุมารไหม
มีค่ะ
มีกุมารสององค์
กุมารอีกสอง
กุมารีหนึ่ง
กุมารีหนึ่ง
กุมารสองชายสองชายหนึ่งหญิงเหรอ
ค่ะ
ก็เป็นสามกุมารสามใช่ไหม
ค่ะ
กุมารสามกุมารสามค่ะหลวงพ่อ
สามกุมาร
ค่ะ พาพี่สาวไปทำแล้วก็จ่ายเงินให้ด้วย
พาไป
คือพูดง่ายทั้งพาทั้งจ่าย
ทั้งพาทั้งจ่ายหนึ่งคนค่ะ
ค่ะ
พาพี่สาวไปทำแท้งอีกหนึ่ง ก็กลายเป็นว่า ดวงวิญญาณทั้งกุมารสามกับ พาไปอีกหนึ่งยังอยู่ครบหรือเปล่าสี่ดวงวิญญาณ
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะก็ตัวนั่นแหละคราทำให้เจ็บปวดนั่นแหละ
แม่ชีฟังให้ดีนะที่เจ็บปวดทั้งหมดนี้เนี่ยนะ เกิดจากสามกุมารและหนึ่งหลานที่พาไปที่จ่ายเงินด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม คราวนี้ขันปู่ผู้ชงยังอยู่หรือเปล่ายังมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า
กินน้ำมนต์แหละท่านเอ๋ย ถ้าปู่ผู้ชงเลยนั่นแหละนะถ้าอยู่จริงแหละค่ะจะออกอาการนั่นแหละ
ดื่มไปเลย
มีอาการอะไรบ้างคะคุณแม่
ใจสั่นค่ะ
ใจสั่นค่ะ
ใจสั่น เคยมีใครมาลงหรือเปล่า
มีเคยผ่านร่างไหมคะ
เคยแบบแวบๆอะค่ะ
ปู่เคยมาผ่านร่างไหมคะ
เคยมาเห็นเขาบอกว่าเป็นแวบๆแต่ไม่ได้ลงเต็มองค์
เคยมาผ่านสัมผัสแต่ไม่ได้ลงเต็มค่ะ
มีวิญญาณอะไรที่ มาเกี่ยวข้องชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่าท่านเทวดา
เห็นแต่เด็กแหละท่านเอ๋ย เด็กเลยนั่นแหละนะไหนกุมารอีกนั่นแหละคราร่วมกันหนาอยู่ด้วยนั่นแหละ
กุมารมีอิทธิพลมากกว่าเอาเป็นว่าเรื่องขันไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นแม่ชีบวชทั้งชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวสาธุอ้าวสามกุมารกับหนึ่งพาไปให้ทำยังไงบ้างเพื่อจะได้ให้เขาไปเกิด
เอาบุญสิท่านเอ๋ยเอาบุญเลยนั่นแหละนะเด็กหนึ่งคนใช่ไหมเล่าครา
ใช่ที่พาไปเป็นหลานตัวเอง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ผู้หญิงเจ้าค่ะ
ผู้หญิงค่ะ
สันนิษฐานว่าเป็นชายหรือหญิง
สันนิษฐานว่าเป็นผู้หญิงค่ะ
สันนิษฐานว่าเป็น
สันนิษฐานว่าเป็นหญิงยังไม่ 100%
ข้าก็เห็นเป็นหญิงน่ะท่านเอ๋ย
โอเค
เด็กหนึ่งคนเลย15 วันหนอ กุมารอีก3ใช่ไหมเล่าพอ
ใช่แล้ว
30 วันหนอนั่นแหละเอ๋ย
เป็น45 วัน
ค่ะ
แม่ชี
กุมารเป็นชายน่ะท่านหนา2 คนนั่นแหละครับเด็กหญิงกุมารีเป็น2แหละเอ๋ย
โอเค เท่ากับว่าแม่ชีก็บวชอยู่แล้ว
ค่ะ
ต
ค่ะหลวงตา
้องทำยังไงบ้างเธอถึงจะได้บุญและไปเกิดเลย
กินขนมเยอะๆค่ะ
เธอชื่ออะไรบอกมาก่อน
หนูนะคะหลวงตา
จ้า
หนูชื่อกินนารีค่ะ
กินนารีค่ะ
กินนารี
ค่ะแล้วก็กุมารีชื่อนาลีค่ะ
นาลีค่ะ
แล้วก็กุมารผู้ชายชื่อชายทองกับชายเงินค่ะ
ชายทองกับชายเงินค่ะ
โอ้
ชายหรืออะไร
ชายทองชายเงินค่ะ
อ้าว กินแล้วชัง
ยังจ้ะ
เอาเลยบอกไป
กินเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ
เบอร์เกอร์ค่ะ
กินสปาเกตตี้ กินพิซซ่าค่ะ กินมาม่าค่ะ
มาม่าประจำอยู่แล้วค่ะ
มาม่าอร่อยนะ
<laughs> เออ
กินไม่มีวันเบื่อ แต่ไข่เจียวค่ะกินไข่เจียวหมูสับด้วยค่ะ
ไข่เจียว
ใช่
ได้แล้วเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอคะหลวงตา
จ้า
โอ้อยู่มาตอนนี้นะเอาชุดขาวดีกว่าค่ะ
อ่า
ชุดปฏิบัติธรรมค่ะ
ใช่
ชุดปฏิบัติธรรม
จ้ะ
ดี ปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
อะไรดี
ชุดปฏิบัติธรรมต้องมีรองเท้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปใส่นะคะหลวงตา
กี่ตัว
เมตตาทุกอย่างเลยค่ะเหลือของ5 โลกบ5 ตัวเต่า3 ตัวค่ะ
ดีมาก
จ้ะ รักษ ตว์ค่ะรักสัตว์ค่ะ
อืม
สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน4 ชุดค่ะ
สังฆทาน4ชุดค่ะ
โอเคป่ะไม่ชี
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นคนใจบุญทำบุญค่ะ
เริ่มกลับไปวัดก็ปฏิบัติให้เขาอย่างเต็มที่อุทิศให้เขาอย่างเดียวก่อนตามนี้นะ
จ้า
บ๊ายบายไปได้
จ้า ไปแล้วจ้าหลวงตา
โชคดีไปวัด
จ้าหลวงตาจ้า
อาจารย์รายที่19
19ค่ะคุณแม่มาลี
รายที่19